สวัสดีครับพบกับผมหนุ่มหนามนคนหนาหน่อยในช่องครัวเก้ายอด พี่น้องมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมา เปลี่ยนสีเปลี่ยนไฟ แอล อี ดี เปลี่ยนสีมาตั้งค่าเปลี่ยนสีเปลี่ยนไฟหน้าจอมันนะพี่น้องเนาะของ Baofeng ยู วี ห้า อาร์ สีแดงรุ่นปีสองพันยี่สิบเนาะพี่น้องเนาะรุ่นปีสองพันยี่สิบคือมืดแต่กล้องก็ได้ ปรับอันเนี้ยปรับอันเนี้ยเออ มีบางท่านโทรมาสอบถามโทรติดต่อมาไล่มา พี่เฮ็ดไอ เปลี่ยนหน้าจอเปลี่ยนสีหน้าจอ แบบว่ามันมันเหลื่อมตาย่องขึ้น เห็นจอน้อยๆทำนี่ตอนกลางวันบ่ตอยครับแต่ตอนกลางคืนบางท่านเป็นกู้ภัยเป็น อิหยังสักอย่างนี่เกี่ยวเฮ็ดงานยามกลางคืนเนาะ มันมันสว่างมันแจ้งมันก็แสบตาอยากเปลี่ยนสีสีมันโทนอ่อนกว่าเก่าอยากให้อยากปิดสีไปเลยบ่อยากปิดไฟไปเลยแบบนั้นมีไฟแต่มันก็เหลียวเห็นตัวเลขมันก็ครับบ่มีไฟแต่มันก็เหลียวเห็นตัวเลขมันก็ มันจะเป็นแบบนี้แล้วก็เป็นตัวเลขขึ้นไปเลยคือมันบ่มีไฟขึ้นแล้วอีกอย่างข้อดีของมันก็เราปิดไฟไปคือประหยัดแบตเตอรี่พี่น้องประหยัดแบตเตอรี่เวลาคนว่อมาก็ได้ยินแต่เสียงครับจะมีไฟเตือนตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะไฟเตือนอยู่ตรงนี้ว่ามีคนว่อมา แต่เขาก็รู้เพื่อนเขาบ่จำเป็นต้องให้มันมีไฟจังซี่ หรือเขาอยากเปลี่ยนสีอยากมันสีสิวสีแรนะเอาอีกแล้วสีสิวสีแร <laughs> มีสีสิวความคลิปก้อนๆที่ผมเห็นก็มีสีสิวเพื่อนผมก็สงสัยสีสิวมันแบบใดภาษาอีสานผู้เฒ่าเขาจะว่าว่านะสีสิวสีแรนาสิวนาแรเขาว่านี่คือว่านาสิวนาแรคือหน้าบ่มีสง่าราศีแล้วพี่น้องคือโอ้หน้าดำคำเครียดประมาณนั้นเนาะเอ้านอกเรื่องแล้วมาพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวผมคุยกันเมนูที่ อ่ะโอเค ก่อนที่พาไปตั้งค่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอบอกก่อน คำผู้ใดมาเบิ่งคลิปผมเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งใหม่ท่านผู้ชมใหม่หรือผู้ชมเก่าที่ว่าได้กด subscribe กดติดตามผมไว้นี่เด้อครับเด้อเพื่อว่าผมอัพคลิปหยังลงสิได้เบิ่งคลิปก่อนหมู่ ได้รับการแจ้งเตือนก่อนหมู่ก็ดีๆกดรูปกระดิ่งปิ้งปิ้งไว้พร้อม <laughs> จะจะดีที่สุดพี่น้องแล้วกับผู้ใดอยากเป็น เอฟ ซี ตัวยงสามารถสมัครสมาชิกเดือนละห้าสิบบาทเดือนได้บ่มีบ่เป็นหยังพี่น้องจะได้สิทธิพิเศษเบิ่งคลิป พิเศษที่ผมเฮ็ดคลิปขึ้นมาเฉพาะ ผู้ที่สมัครสมาชิกเท่านั้นเบิ่งได้แล้วสามารถ แค่สดๆอ่าคุยสดๆเวลาผมไลฟ์สดได้มีปัญหาหยังสอบถามได้ง่ายๆใส่อีโมกงโมกิได้มีบัตรสมาชิกพร้อมพี่น้องได้บัตรสมาชิกอ่าจากทางช่องนะพี่น้องได้บัตรสมาชิกจากทางช่องถือว่าบอกง่ายว่าสายเก๋าของช่องนะครับสายเก๋าของช่องโอ้ติดตามมาโดนขอบคุณหลายๆครับผู้ใดบางคนติดตามผมมาปีกว่าแล้วครับเพราะว่าผมเฮ็ดช่อง YouTube มาประมาณปีกว่า ก็ขอบคุณหลายๆครับก็เท่าคู่มือนี่ก็ยังมีมาคอมเมนต์ติดตามโดนยังที่ เอฟ ซี ตัวยงเขาเจ้าก็ว่าก็ผู้ใดที่สมัครสมาชิกไปแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับเดือนละห้าสิบบาทก็บ่มีบ่เป็นหยังรายได้อีกส่วนหนึ่งก็มันได้หลายผมก็สิไปสร้างสาธารณประโยชน์แล้วก็จะมาพัฒนาการทำคลิปของผมเพราะบางคลิปที่ผมเฮ็ด ที่ผมบ่ได้เฮ็ดเกี่ยวกับวิทยุหรือเฮ็ดเกี่ยวกับวิทยุหรือเฮ็ดอย่างทุกอย่างก็ต้องใช้ทุนเนาะพี่น้องผมก็เอามาพัฒนา การทำคลิปของผมให้มันดีๆต่อไปแล้วก็ให้มันมีสาระมีความรู้ให้มันครบ ทั้งสาระครบทั้งความบันเทิงครบทั้งความรู้เนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็บ่อันนี้บ่บ่บ่เครียดเนาะพี่น้องนะเบิ่งแล้วบ่เครียด กันเบิ่งไปแล้วโอ้ยจักแม่นหยังบ่ดูก็บ่โดนกักสอนเถอะว่าซั่นหลายคนก็ว่าอยู่เด้ โอ้ยผมดู ผมว่าจะทำตามผมดูจนหลับว่าซั่นเขาว่ากว่าจะพากว่าจะพาตั้งค่าได้ผมดูจนหลับ <laughs> หลับไม่ได้ทำตอนเช้ามาเปิดดูใหม่ว่าซั่น เอ้าบาดนี้ ที่พาเขาเรื่องเลยเปิดเครื่องกันพี่น้องเปลี่ยนสีหน้าจอเด้อเปลี่ยนสีหน้าจอเปลี่ยนไฟ แอล อี ดี เปลี่ยนสีไฟ แอล อี ดี หน้าจอของวิทยุสื่อสาร Baofeng uv ห้า อาร์ สีแดงรุ่นปีสองพันยี่สิบพี่น้องเปิดเครื่องขึ้น
Frequency mode.
เปิดเครื่องขึ้นแล้วก็กดเข้าไปเมนู กดเข้าไปเมนูแล้วก็ไปที่เอาผมล็อกอยู่พี่น้อง กดล็อกกัน
Unlock.
กดล็อก แล้วก็กดเมนู
Menu.
เข้าไปเมนูที่ ยี่สิบเก้าพี่น้องนะ อ่าพี่น้องที่เห็น เมนูที่ยี่สิบเก้านี่เป็นแบบนี้เอากด
Backlight selection.
อ่าเมนูอีกตัวหนึ่งบัดตอนนี้เขาก็กดลูกศรขึ้นลูกศรลงพี่น้องเพื่อเลือกสีนี่ off นี่คือปิดไฟ on นี่โอ้ย off นี่ก็เขาที่มีสีอย่างนั้นนี่ อันนี้สีเหลือง อันนี้สีน้ำเงินสีฟ้าบ่ อันนี้สีเขียว แล้วก็ปิดเขาจะเอาเขาจะเอาสีใดเขาก็เลือกเอาพี่น้องจักแมนบ่แมน <laughs> อ่านบ่ค่อยออกแต่ว่าไอ้ไอ้อันนี้สีเหลืองแทน ไอ้ตัวนี้ บลูบนว่านี่ บ่รู้จักอ่านบ่ออกแต่ว่าผมตั้งค่าผมผมเคยเปลี่ยนผมกดเลขนี่พี่น้องพี่น้องไปลองกดเล่นเบิ่งกดเลือกเบิ่งพี่น้องมักสีใดหรือสิปิดแสงปิดหยังก็ลองเบิ่งถ้าได้แล้วเราก็กด อ่าเมนูยืนยันไปพี่น้องในที่นี้ผมก็ที่เอาสีเก่าเนาะผมสิบ่กดถ้าพี่น้องมักสีใดแล้วพี่น้องก็ ลองกดเบิ่งกดเมนูยืนยันว่าเราสิเอาสีนี้แล้วว่านั่นอันนี้ผมกดออกกัน ก็คือมักสีใดถูกใจเราแล้วเราก็กดเมนูยืนยันยืนยันแล้วมันจะเปลี่ยนสีหน้าจอให้เลยพี่น้อง มันจะ ไอ้สีไฟหน้าจอแต่ตัวเลขก็สีดำเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ
Lock.
อันนี้ผมตั้งล็อกอัตโนมัติได้ตั้งแต่คลิปก่อนๆพี่น้องผมบ่ได้เอาออกวิธีการ ตั้งล็อกอัตโนมัติบางคนก็อยากเฮ็ดเด้นั่งทับนั่งเต็งมันเลขมันเคลื่อนบางที่ลืมล็อกเนาะพี่น้องเนาะเอาไปนั่งทับมันเลขมันเคลื่อน ผู้ใดอยากผู้ใดอยากล็อกอัตโนมัติแบบนี้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดล็อกอัตโนมัติแบบผมเฮ็ดเนี่ยก็ย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆนะพี่น้องเนาะผมได้ลงไว้แล้ว เฮ็ดคลิปซ้อมไว้แล้วสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้พี่น้องอย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะเกียรติเวลาเล็กน้อยก็มีโฆษณาขึ้นพี่น้อง เบิ่งโฆษณาให้ผมเนี่ยอย่าสิเฝ้ากดข้ามนะพี่น้องเพื่อผมจะได้นำไล่ได้จาก การที่ท่านชมโฆษณาผม มาพัฒนาคลิปของผมมาเป็นค่าใช้จ่ายมา ไป ยังก็สร้างสาธารณประโยชน์ให้มันได้หลายเนาะพี่น้องเนาะให้มันได้หลายผมก็จะเอาเงินอีกส่วนหนึ่งไปสร้างสาธารณประโยชน์ให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นต่อสังคมเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พี่น้องพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ